สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าแตนได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กชัยพลวิภา โดยมีใจความว่า สร้างอะไรก็สร้างได้ แต่ความจริงใจต้องดูกันนานๆ หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยน้องจักรีเป็นคนออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นคนแรก บอกว่าสู้ๆนะครับ ลุงกับป้า ผมจะขอปกป้องชื่อเสียงลุงกับป้า ทางโซเชียลมีเดียให้ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า สรุปแล้วขอให้ทุกอย่างคลี่คลาย ไปในทางที่ดีนะคะ วันที่ สิบสอง เอฟ ซี จะได้ไม่ไปเกอร์ ลุงกับป้าต้องแข็งแกร่งค่ะ สร้างบุญบารมีต่อไปค่ะ มารไม่มีบารมีไม่เกิด และต่อไปมันก็อาจจะมีมาอีก แต่เราต้องต่อสู้ให้ได้ มารอาจมาทุกรูปแบบ ถูกต้องที่สุด ความจริงใจในวันที่ป้า กับลุงไม่มีใคร มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งให้กำลังใจและเคียงข้างตลอด คนที่จริงใจก็คือคนที่ช่วยเหลือเรา ตอนตกทุกข์ได้ยากไม่มีใครเหลียวแล คนนั้นแหละคือคนดีและจริงใจกับเราที่สุด ส่วนคนที่เข้ามาเพราะเห็นเราดัง คนนั้นแหละเกราะกระแสแสวงหาผลประโยชน์ พอหมดผลประโยชน์มันก็จะด่ายับ แบบไม่มีชิ้นดี จะพูดรำเริกบุญคุณสารพัด คนหน้าไหว้หลังหลอก สู้ๆค่ะ ลุงป้าอย่าคิดมาก เข้าใจค่ะ ป้าลุงไม่ใช่ดารา การวางตัววางคิวก็จะไม่ถูกใจทุกคนเสมอไป ความดีจะคุ้มครองค่ะ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ อย่าเป็นคนลืมตัวก็พอ ไปไหนมาไหนก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ไหว้คนไม่เสียหาย กาลเวลาจะแยกแยะ คนไหนดีคนไหนไม่ดี คนไหนไม่ดี เพชรอยู่ที่ไหนก็มีค่าเสมอค่ะ ใช่ค่ะ การกระทำบ่งบอกทุกอย่าง ในตัวมันเอง ความดีจะเป็นเกราะคุ้มครอง เองค่ะ ป้าแตนกับลุงพล เพชรก็คือเพชรค่ะ บางคนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่คิดถึงความจริงใจ สู้ๆค่ะ ลุงป้าก็คงดูออกว่าเป็นเช่นไร อยู่กับคนหมู่มาก ใจต้องแข็ง คิดไตร่ตรองทุกเรื่องให้ดีค่ะ เงินทองที่มีก็เก็บไว้บ้าง คิดถึงยามที่เราไม่มี เราลำบากขนาดไหน เมื่อมีแล้ว เราต้องประหยัดใช้อย่างคุ้มค่า เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง บางครั้งความดังของตัวเอง ก็มีพิษมีภัย ถ้าไม่ระมัดระวัง ว่าเวลาไหนเราทำงานอยู่ จะมารับแขกแบบพิเศษแบบซ้อนกันไม่ได้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ความเห็นแก่ตัวของทุกคนต้องมี เพราะมันเป็นบัสเนส การค้าการลงทุน ที่ตัวสินค้าที่เหมือนกัน มันต้องแกร่งแย่ง ใครดังใครอยู่ จะมาขอแบ่งความดังกันไม่ได้ เวลาเดียวกัน เข้าใจลุงพลที่เกี่ยวข้องกับลุงพล เห็นด้วยค่ะ บางครั้งคนเราก็อาจมองข้าม สิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นสิ่งเล็กๆ แต่ในทางกลับกันเมื่อเราเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไปในทางใดก็ตาม เราต้องมองให้ครบทุกด้านทุกมุม คำว่าขอโทษก็คงจะไม่ยากเกินไป ที่จะกล่าวกันในตอนนี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ดูใจคน ดูให้นาน ดูให้ลึกๆ จริงใจเสแสร้ง ทำดีดูออกค่ะ คนไม่ใช่ จะยัดให้ใช่ มีด้วยหรือ ฟ้ามีตา ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่น้อง ของลุงหลอก แต่ก็รักครอบครัวลุงป้า สิ่งที่ทุกคนควรใส่ใจก็คือ การทำปัจจุบันขณะของจิต ให้มีสติในสิ่งที่เรากำลังเผชิญ แล้วปฏิบัติงานให้ลุล่วงไป อย่างรอบคอบ ความผิดพลาด อาจเป็นข้อคอรหา แต่การคอรหาก็ไม่สามารถทำให้ผู้อื่นทุกข์ได้ ถ้าใจของผู้ถูกคอรหาไม่เก็บไว้ เพราะทุกๆเหตุการณ์ในชีวิต มนุษย์นี้ก็ผ่านไป เมื่อวันใหม่เริ่มต้น ชีวิตหรือความสุข ความทุกข์ แม้แต่ฐานะหรือมิตรภาพ ก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพราะใจของมนุษย์ฟุ้งอยู่เสมอ แต่เวลาที่เหลืออยู่ของแต่ละบุคคลนั้น มีไม่เท่ากัน ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือบริหาร ปัจจุบันให้มีคุณค่า ที่สุดในครอบครัวของแต่ละบุคคล เวลาผ่านแล้วผ่านเลย ครอบครัวบุพการี บุตรคือสิ่งสำคัญ งานคือกิจที่ทุกคนต้องทำ เพื่อให้ครอบครัวอยู่รอด สู้ๆค่ะ ป้าแตนและลุงพล เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปได้ บททดสอบยังมีอีกเยอะค่ะ ที่เป็นกำลังใจตั้งแต่วันแรกและตลอดไปค่ะ รักครอบครัวน้องๆทั้งสองคน ใช่ค่ะ สู้ๆนะคะ คนที่เข้ามาหาเรา บางคนก็เข้ามาหวังดี ไม่ประสงค์ร้าย บางคนก็มีความจริงใจต่อเรา ยิ่งนานก็ส่อออกมา สู้ๆนะคะ ป้าลุงให้กำลังใจเสมอ จาก เอฟ ซี เชียงใหม่จ้า อยู่บ้านขายไก่ก็ดีนะคะ ใครอยากมาหา อยู่ที่บ้านกกอก จะได้มีคนอยากมาเยอะๆ เพราะบางทีแฟนคลับเดินทางมาจากไกลๆ ก็ไม่เจอลุงพลกับป้าแตน ให้กกอกเป็นจุดศูนย์กลางที่ใครๆ ก็อยากจะมาหาลุงกับป้า ก็เจออยากอุดหนุนไก่ย่าง ของลุงพลกับป้าแตนด้วยค่ะ เวลาจะทำให้เรารู้ธาตุแท้ของคน เวลาเข้าใกล้ เพราะผลประโยชน์หรือความจริงใจ บางคนมาเพื่อแฝงหาผลประโยชน์ พอไม่ได้ดั่งใจก็แสดงตัวตนออกมา โดยการออกมาทำแบบที่เห็นเห็น อย่าหลงดีใจว่าเขาเข้ามาดี เอาจริงๆนะ ถ้าคนเราจริงใจต่อกัน จะพูดต่อหน้ากันเลย ไม่ออกมาไลฟ์สดให้ใครฟัง ถึงแม้บางครั้งเราจะพลาดบ้าง ก็เตือนกันดีๆ แล้วลุงป้า ก็เดินตามตลอด เห็นทุกอริยบทเลย เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีเรื่องดราม่าได้ เอาใจช่วยตลอดค่ะ ลุงป้าคือของจริง คนอื่นอาจมายาค่ะ คนเราต้องดูกันนานๆ ทุกอย่างก็ต้องมีเหตุผลค่ะ อย่าเอาอารมณ์มาแสดงออกผ่านสื่อ นิดๆหน่อยๆควรคุยกัน ไม่ใช่ไร้สดต่อว่ากันอย่างนี้ พอใจดีก็มาดีกับเขา งานเดินแบบเห็นบอกว่าจะยกเลิก ในวันที่เจ็ด ไม่มาบอกว่าเขาไม่ได้เชิญ ก็งานมันยังไม่ถึงวันเลย คิดอะไรอย่างนั้นเนาะ ลุงป้าแทบไม่มีเวลาที่จะกินข้าว จะทันคิดอะไรล่วงหน้าได้เร็วขนาดนั้น แต่ก่อนก็นอยไปทีหนึ่งแล้ว เรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ก็โพสต์ลงเฟซ พอใจดีก็กลับมาใหม่ สงสารลุงป้าค่ะ ต้องมานั่งทุกข์ใจในเรื่องแบบนี้ นึกถึงคนแรกๆนะคะป้าลุง ที่เข้ามายืนเคียงข้างเราตอนทุกข์ยาก ฝากแค่นี้ล่ะ หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนค่ะ เชื่อค่ะป้า ป้าพูดถูกแล้วล่ะค่ะ ดูคนก็ต้องดูให้นานๆ ไม่ใช่เข้ามาหวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว พอไม่เป็นอย่างที่คาด ก็ออกมาแสดงธาตุแท้ คิดถึงคนที่ร่วมลำบากด้วยกันมาตั้งแต่แรกๆนะคะ คัดกรอง รักลุงป้า น้องไอซ์ ตอนลุงกับป้าไม่มีใคร ก็มีแต่น้องไอซ์กับหมอปลา และคุณน้ำฟ้า คือมิตรภาพที่ดี จนกลายมาเป็นความรักและความผูกพัน มีเงินก็หาซื้อไม่ได้ค่ะ รับรองค่ะ ไม่ต้องมีใครดัน ก็คนดีนี่แหละ ดันลุงกับป้า จนมาถึงจุดนี้ได้ ไม่ใช่พี่อุ๊บค่ะ พี่อุ๊บก็คือส่วนหนึ่งเท่านั้น สักวันเขาก็ต้องไป แต่ครอบครัวต้องอยู่กับเราตลอดไปค่ะ เห็นจากไร้หลายๆครั้ง ป้ามักใจร้อน ปากไวชอบเถียง ทั้งทั้งที่ป้า ไม่รู้อะไรเลย จะเห็นว่า ยูทูบ บางคนต้องคอยดึง ต่างคนก็หวังพึ่งพากัน ที่เขาเตือนก็ถูกแล้ว เมื่อก่อนอาจไม่เคย มีคนแคร์และคอยหยิบยื่น น้ำใจให้กับลุงป้า แต่ตอนนี้มีโอกาสแล้ว ก็หยิบยื่นให้คนอื่นบ้าง อย่าทำตัวที่เหมือนเคย ยังเหลือพวกที่รอเหยียบอยู่ มันจะหัวเราะเราได้ ถ้าเลือกได้ อยากให้รักษาตรงนี้ไว้นานๆ หรือทิ้งมันไป อ๋อ หมอปลาและคุณน้ำฟ้า เขาหวังดีที่สุด และสู้เพื่อลุงป้า อย่าทำให้พวกเขาต้องผิดหวังก็แล้วกันค่ะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว อย่าหลงกับคำยืนยอ เพราะนั่นก็ไม่จีรังเหมือนกัน เรื่องดราม่าแบบนี้ก็เคยเกิดมาแล้ว ถ้ายังร่วมงานกัน โดยที่ทางนั้นไม่ปรับทัศนคติ และนิสัยคิดเล็กคิดน้อยนะคะ ต่อไปก็คงร่วมงานกันได้ยาก ป้าคือคนบ้านนอก คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้น จากดินจะปั้นเป็นดาว คงจะปรับกันอีกเยอะ ส่วนคุณหมอปลากับคุณน้ำฟ้าดีกับป้าอยู่แล้ว อย่าดึงมาเกี่ยวเลยค่ะ เราก็ เอฟ ซี ลุงป้าเหมือนกัน ทราบว่าหวังกันทุกคน ปล่อยให้ลุงกับป้าเขาเคลียร์กันเอง อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณอุ๊บ เพราะไม่เคยกลัวดราม่า แต่ดูจากช่อง YouTube ลุงป้า และช่อง YouTube อื่นบ้าง ถ้าสังเกตคนที่เข้ามาตอนแรกๆ และก็จะทยอยออกไป และที่เหลือก็คือ อยู่ตามที่ขอร้องยังอยากให้ ติดตามทำคลิปลุงกับป้าอยู่ YouTube บางคนก็อึดอัดใจ ทำดีก็บอกว่าทำไม่ดี ก็บ่นให้ อย่าเอาคำว่าคนบ้านนอกมากดค่ะ มันอยู่ที่การวางตัว คนเราเรียนรู้กันได้ ผ่านมากี่เดือนแล้ว มันเลยคำว่าปรับตัวแล้วล่ะ นี่ตามเชียร์มาตลอดนะ ไปด่าฝั่งนั้น ไว้ก็ตั้งเยอะ ไปหาดูได้ แต่เห็นอะไรที่มันไม่ใช่ ก็ต้องบอก